เพียงคุณโทรมาใน10 นาทีนี้ก็ได้อยู่
โอ้สาระมันไม่ใช่แค่หนึ่งมันได้แค่สอง ยก เอา
แล้ว
ว่า
เสร็จแล้ว เพียงคุณโทรมาใน10 นาทีนี้
เออ
คุณจะได้
ว่ากูไม่สาวแต่วันนี้
ช้างหนึ่งขวด
มันมีส่วนผสมของอะไรสักอย่างเนี่ย
นะครับ
ไม่ได้
คุณอยากรู้สึกแบบนี้ทำไม
เพียงคุณโทรมา
เพียงแค่คุณกระดกแก้วเดียวเท่านั้น
แก้วเดียวแก้วเดียว
คุณได้ความรู้สึกเมาดื่มแบบนี้โอ้ไม่นะจอร์จ
โอ้ มันร้อนรุ่ม
มันเป็นไปได้อย่างไร
ร้อนรุ่มถึงหัวใจ
โอ้ไม่นะ โอ้กระโดดเขากระโดดไปอีกแล้ว
โอ้
โอ้โห
เท่
พระเจ้าจอร์จไม่เคยกินอะไรอร่อยเท่านี้มาก่อนเลย โอ้ย พอแล้วเวียงแล้วพอ
มันเยี่ยมมากโอ้ไม่นะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยมันต้องวิเศษจริงๆด้วย
โอ้
แบบนี้มันรับไม่ได้
เออ คัดไม่ผ่านไม่ผ่าน โอ้ยเยี่ยแม่เหวี่ยงที่หาย โอ้ กูคงก็ต้องนอนแล้วล่ะกูนั่งไม่ไหวแล้วว่ะ โอ้
โอ้ไม่นะเขากำลังจะนอนลงแล้ว
ลูกบอกเอาไว้ในระวังนะ
โอ้ยเรานอนดีกว่า เรามืดแล้ว
คือวันแรก